เดินเป๋ๆเป็นเส้นเลือดสมองตีบ
อืมจ้ะ
มันเดินบ่ตรง เดินเป๋ๆขาบ่แข็งข้าง
เป็นครึ่งซีกหรือทั้งตัว
นะมีอย่างเหลือจะฟังเพลงมานะ
ครึ่งซีกจ้า
เป็นครึ่งซีก อ่ะเป็น
มันจะบ่ค่อยมีแรง
มันไม่มีแรง
มันอ่อนแรงลงบ่สามารถเห็นเขาประคองตัวให้อยู่ได้
อืมค่ะ เป็นมากี่ปีแล้วแม่
เนี่ยปีที่หก
ปีที่หกแล้ว
จ้า
จ้ะแล้วมีโรคประจำตัวอะไรบ้างคะ
ความดันเบาหวานจ้าไขมันเลือดสูง
อ๋อค่ะ มันเป็นกลุ่มโรคหลอดเลือดโดยตรงนะคะ
จ้า
เลยใช่ไหม
ก็เลยมาเข้าหน้าเอกใดก็เลยรู้สึกว่ามันดีขึ้น
ตะกี้ซอยเหลือยังตัวเองบ่ได้เลยเด้น่ะ
อืม
แต่ก่อนนี่ต้องใช้ไฟตลอด
แต่ก่อนนอนนอนนอน
แต่แต่
นอนติดเตียง
เลยนะลูก
แต่
เลยเด้
ติดเตียงเลย
นอนติดเตียงเลยนะ
แต่ใส่แพมเพิร์สเป็นยังไงพุ่นเด้
จ้ะ
ติดเตียงเออ
อ๋อ
เจ้านี่บ่ได้ใส่เลย
สมมุติลูกลูก
ยาง
เดินเข้าน้ำเอง
เหี่ยวลูกลูกไผ่เอง
อ๋อ
เวลา
ได้เด้
แต่ก่อนจะใส่แพมเพิร์สเลยนะ
เวลาลุกเขาน้ำเขาน้ำมาเสียก็ลุกเองบ่ต้องใส่เพิดเขาก็ไปเดินเขาเอง
มัน มันตีบนี่มันเป็นครึ่งซีกฝั่งนั่นเหรอแม่
ทางซ้ายผู้หญิงจะเป็นพระซับไส้เป็นพระขวา
อ๋อ
หนูจ๋าตากินไปแล้วมีซิทธิ์ยกแขนทางนั้นขึ้นไหม
มีสิทธิ์ค่ะ มีสิทธิ์
โอ้ยาย
เนี่ยไม่แม่
มีเท่า
ดีขึ้น
พยาตัวนี้แค่
ไหร่ยกไม่หมดเลยนะ
ขาแค่
ถ้ามีสิทธิ์ยกแขนขึ้นเลย
มีสิทธิ์ยกแขนทางนั้นขึ้นเดี๋ยวนี้แขนทางนั้นตีไม่รู้สึกเลยนะหนู
มีสิทธิ์ จ้ะ
แต่รู้สึกเจ็บอยู่
ไม่รู้สึกเลยนะเบียงเบียงซ้ายอ่ะ
อ๋อ ดีขึ้นคือแม่เริ่มรู้สึกว่ามันเริ่มเจ็บไปไหมแต่ก่อนนี้มันไม่มันมีอาการอะไร
เจ็บเจ็บนี่ ค่ะเขายกแขนก็รู้สึกเจ็บ
ไปแย่งก็บ่ได้
อ๋อจ้ะ
โอ้ยแขนข่อยเจ็บแขนข่อยเจ็บว่าซั่นมันว่า
เออเลือดเลือดก็ดีได้เลือดก็ดีเนี่ย
อืม
ไปเจาะเลือดเลือดไหลออกเลยแต่ว่าเลือดแม่เนิน
อืม
เหนียวเนินวันนี้
แม่รู้เลยว่ามันมันดีขึ้นเนี่ยเพราะว่าแม่ทานยานี้ใช่ไหม
แม่ไปเจาะเลือด แม่นี่แม่ไปเจาะเลือดแม่แล้วรู้หมอเลยว่าเลือดแม่ดีขึ้นหมอ
ค่ะ
ตายบ่เลี้ยงตัวนี้
บอก ก็ดันแม่ก็โค้งทีแล้วตอนนี้
ดีใจไหม จ้ะความดันคงที่แล้ว
เหลือแต่เบาหวานอย่างเดียว
ยาหมอแม่ก็ทานควบคู่กันปกติใช่ไหม
จ้ากินข้าวแล้วแม่เจ้าแม่กินยานี่ก่อน
ค่ะ อืม
เจ้ากินก้อนนี่น้ำร้อนกินตอนเช้านี่
ก่อนอาหารจ้ะ
นอกจากสะลึมสะลือแม่ฟัง
แล้วค่อยทานยา
กินแล้วกินข้าวกินข้าวแล้วค่อยกินยาโรงพยาบาล
เลยแม่ว่าเพชรเพชรโอ้ย
จ้ะมันไม่ได้มีผลกระทบกับร่างกายอย่างอื่นไหมแสบกระเพาะอะไรไม่มี
บ่บ่มี บ่มีบ่มี
ยาหมอแม่ก็ทานปกติเนาะ
จ้าพ่อแม่ต้องกินยากินข้าวก็กินยาอยู่แล้ว
ค่ะ จ้ะอยากแม่คะส่วนมากลูกค้าที่ดูอยู่อ่ะเขาไม่ค่อยเชื่อ เพราะว่าเขาทานแพงมากกว่านี้เขาก็ทานมาแล้ว แล้วเขาไม่เห็นผล
แต่ก่อนแม่กินอันนี้เขาเลยเจ็ดปุรสาพันแม่ก็กินลูกสาวที่แม่กิน
จ้ะ
แม่ก็บ่ดีคือยาตัวนี้ เนี่ย
จ้ะ
แม่ตอนที่ยาก็ราคาบ่แพง แต่เขากินให้ผล แต่เขาเลยเก็บสามพันแม่กินกระป๋องหนึ่ง
นี่ก็ฮอวัน
จ้ะนะ
ก็ซื่อๆอยู่เฮ็ดให้เขากินข้าวแซ่บซื่อๆอ้วนซื่อๆ
อืมจ้ะตัวนี้แม่ว่ามันดีแล้วก็ราคาถูกด้วยปลอดภัยด้วยนะแม่
จ้าแม่อยู่ ราคาถูกกว่ากันแม่ว่าบ่ซื้อใดหาซื้อใดเฮา
จ้ะ
เงินเดือนเฮาบ่หลายเนาะเฮาพอซื้อใดพออยู่พอไหวใดจะย้ายแล้วก็ซื้อใดอายุผู้เฒ่าเราก็ซื้อใดกินได้
จ้ะ จ้ะ